สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วครับก้าวครับในช่อง Iam9ครับวันนี้ก็จะมา อธิบายเรื่องการลงทะเบียนเรียนของ เด็กแอกบาไม่ใช่ดิเด็กมชเนาะเด็กมชเนี่ยสำหรับใครที่อยู่แบบเพิ่งขึ้นปี2เนี่ยก็อาจจะงงว่ามันแบบ เราต้องลงอะไรบ้างหรือว่าใครที่เพิ่งเข้าปี1ก็ได้อาจจะงงว่าแบบเอ้ยเราต้อง ลงทะเบียนยังไงแล้วก็ลงอะไรบ้างสามารถดู วิชาเรียนของเราได้ที่ไหนนะก็ไปดูกันเลย ก็คือผมเรียน ACBA ใช่ไหมผมต้องไปที่เว็บของ ACBA นั่นก็คือACBA Reg นะเขียนไป ACCBA ACBA Reg แล้วก็จะขึ้นไปเลย CMUBS เนาะแล้วก็เข้าไป วิธีการดูว่าเราต้องลงวิชาอะไรบ้าง เนี่ยสามารถกดได้ตรงแผนผังการศึกษาตลอดหลักสูตรเนาะนี่รหัส ผมเรียน Marketing ก็ไปที่รหัส63นี่มันก็จะขึ้นมานะว่าเราต้องลงวิชาเรียนอะไรบ้างในแต่ละเทอมซึ่งมันก็บอกมาแบบนี้เลยชัดเจน ไอ้ที่มันเป็นกรอบสีขาวก็คือเป็นวิชาเรียนบังคับเนาะก็คือสมมุติว่า เราต้องลงวิชานี้ เท่านั้น เข้าใจปะประมาณเนี้ยก็คือสมมตินะสมมติผมอยู่ ปี2เทอม2ผมอยู่ปี2ผมกำลังขึ้นปี2เทอม1เราสามารถดูได้อย่างไรแล้วว่าเราสามารถลงเรียนตัวไหนได้บ้างเนาะก็คือเราเห็นลูกศรนี้ไหม ลูกศรเนี้ยมันหมายความว่าเราต้องผ่านตัวก่อนหน้าก่อนเราถึงจะลงได้เช่น ถ้าผมอยู่ปี2เทอม1ผมต้องการเรียนวิชา705311ผมต้องผ่านวิชา705211ในตัวปี1เทอม2มาก่อนเห็นไหมเพราะมันเป็นลูกศรชี้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย แบบเนี้ย ก็คือถ้าเรา ไม่ผ่าน705211ในตอน ปี1เทอม2ตอนปี2เทอม1น่ะเราต้องไปเรียนวิชานี้ใหม่ เข้าใจไหมเราก็ต้องลงวิชาเรียนนี้ ในตอนปี2เทอม1ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกวิชานี้มันจะเปิดแบบวิชาเทอม2จะเปิดเทอม1ไหมก็ต้องลองไปศึกษาดูของแต่ละวิชาเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนเรียน แล้วสำหรับใครที่งงนะว่าพี่ครับเรา รู้ได้ไงว่าเราอยู่ในแพ็กเกจไหนใช่ไหม เราก็ไปที่ตรงคำว่า ไปที่หน้าแรกก่อนเนาะ หน้าแรกของเว็บของแต่ละคณะ เลื่อนลงมาข้างล่าง คำว่าประกาศตารางเรียนหรือว่าแพ็กเกจเข้าไป เสร็จปุ๊บ กดตรงแพ็กเกจการศึกษาอันนี้ปีไหนก็ไล่กดไปเถอะ เราก็จะมาเข้าหน้านี้ซึ่งมันจะบอกแพ็กเกจที่เรา ได้ว่าเราได้อยู่แพ็กเกจไหนซึ่งไอ้แพ็กเกจเนี้ยเดี๋ยวกลับ คำไปดูตรงแผนผัง ซึ่ง แพ็กเกจนี้กับไอตัวแผนผังอ่ะมันจะตรงกันใช่ไหม ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเป็นเด็กที่เรียนโดยที่เราไม่ drop เลยหรือว่าเราแบบเรียนผ่านมาทั้งหมดอ่ะไอตารางเรียนเนี้ยตัวบังคับเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเช่นผมอยู่ปี3เทอม1เนาะเขาก็จะบังคับตัว705311ก็คือตัวนี้705332ก็คือตัวนี้แล้วก็705322ก็คือตัวนี้เห็นไหมถ้าเราเป็นเด็กที่เรียนแบบผ่านหมด เจ็บถ้าเป็นเด็กที่เรียนผ่านหมดไม่ติด F ไม่อะไรเลยไม่ drop ก็คือเราก็สามารถลงวิชาได้ตามปกติเดี๋ยวจะมาอธิบายข้างล่างให้ฟังเนาะ วิธีการลงทะเบียนเรียนนะเราไปที่อันนี้เราพิมพ์คำว่า Reg CMU เห็นไหม Reg CMU นะเข้าไปกดตรงคำว่า นักศึกษาปริญญาตรี ไปที่แล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเนาะล็อกอินเมลมอไป กดคำว่าเมนูสำหรับนักศึกษาเลื่อนลงมาตรงทะเบียนเรียน นี่ โอเค อย่างแรกนะเพื่อที่เราจะได้ไม่งงนะเราก็ลงทะเบียนเรียนไอตัว fix ของเราให้หมดก่อนนะ วิธีการลงก็คือกดตรงเพิ่มรายวิชา ก็ search ชื่อเลย สมมติ 70แล้วเราจะ search ตัวแรกนะ 70 เรียงข้างล่างดีกว่า 703322 ตอนก็คือ section เนาะก็คือเราต้องเลือก section 2 ไป นี่ section เห็นไหม section 2 ก็กด เพิ่มรายวิชาไปเลยตัวแรก อ่ะพอเราเพิ่มตัวหลักเสร็จ เราก็จะเห็นนะว่าไอ้ตรง สักครู่นะ ผมกดออกไม่ได้ โอเค กดตรง my list ของเรา เราก็จะเห็นนะว่า ไอ้ตารางเรียนของเรากับ ไอ้ตัวแพ็กเกจเนี่ยมันจะเหมือนกันนะ มันต้องเหมือนกันนะ ใครดูไม่เหมือนกันนะแบบวิชาสลับอยู่แบบวันพุธบ้างวันพฤหัสบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบแสดงว่าลงผิดไว้นะ ต้องดูให้อันนี้เหมือนกันทุกอย่างโอเคไหมพอเหมือนกันเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วไอ้วิชาหลักเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไอ้ที่เราจะงงก็คือตัว วิชาเลือกหรือว่าพวก GE พวก minor อะไรพวกนี้นะ ซึ่งโอเคผมอยู่ปี 3 แล้วใช่ไหมปี 3 ของผมอ่ะผมดูช่องนี้นะ สำหรับใครที่อยู่ปี 2 ก็คือกดดูของแต่ละปีได้นะ อันนี้ของปี 3 เขาว่าจะบังคับให้เราลง minor elective ตัวหนึ่งลงเอ้ยตัว major elective ตัวหนึ่งก็คือตัววิชา เอกเลือกวิชาเอกเลือกก็คือวิชาคณะเราที่ว่าเราสามารถเลือกลงได้ตามความสนใจเนาะ เราก็สามารถเลือกลงได้ ซึ่งวิชาเอกเลือกมีอะไรบ้างเราจะรู้ได้อย่างไร เรากดไปได้เลยนะตรงนี้เห็นไหมนี่เรากดไปได้เลยเว้ยมันก็จะขึ้นให้เราเลยนะว่าวิชาเอกเลือกของเราเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างพวกรหัสวิชาอะไรจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขยายให้ นี่พวกรหัสวิชาอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเลือกวิชาเลือกที่เราสนใจได้เลยนะของคณะเราก็แบบ digital marketing digital marketing แบบคืออะไรน่าสนใจเงี้ยเราวิธีหาข้อมูลก็คือไปถามในกลุ่มลูกช้างมชได้เนาะ โอเค สมมตินะ สมมติผมอยากลงวิชา digital marketing เนาะ แล้วก็ไปเลย digital marketing คืออะไร 705444 ใช่ไหม วิชานี้น่าสนใจจัง แล้วก็เลือกเลย ไปที่เพิ่ม 705444 วิธีการดูนะครับว่าเราสามารถลง section ไหนได้นะอ่ะอันนี้เห็นคำว่าเงื่อนไขไหมไอ้คำว่าเงื่อนไขก็คือเราไม่สามารถลงได้นะ มันจะมีเงื่อนไขต่างๆ เช่นแบบเออเราต้องผ่านวิชาแรก วิชาตัวหน้ามาก่อนเราถึงจะลงได้ หรือว่าแบบไอ้ที่มันติดเงื่อนไขก็เพราะว่ามันเป็นตัว 801 ก็คือเป็นตัวภาคพิเศษ คนที่เรียนภาคปกติก็ไม่สามารถเลือกได้ประมาณนี้ ไม่งงเนาะ โอเค วิธีการดูครับว่าเราสามารถลงตัวไหนได้บ้างครับ อย่างแรกครับ ที่เราต้องดูก็คือเวลาเรียนต้องไม่ชนเนาะ นี่เหมือนกันแบบนี้ วิชาเรียนก็จะไม่ชน Monday Tuesday 13.30 ถึง 14.30 เราลงได้ไหม อันนี้ Monday Tuesday 13.30 ถึง 14.30 แล้วก็เรามาดู Monday Tuesday เอ้า ตัวนี้เราลงไม่ได้ เราก็อดเรียนอะไรประมาณนี้ เราก็ไปดูนะ 705 444 ใช่ปะเราลงตัวอันไหนได้ Monday Tuesday ผมไม่มีคาบเรียนตอนบ่ายโมงบ่ายสองครึ่งเราก็สามารถลงของ sec 2ไปได้ประมาณนี้ปุ๊บเช็คโอเคเห็นไหมตารางเรียนไม่ทับกัน ก็คือเรียนได้ อย่างที่เราต้องดูในการลงทะเบียนเรียนมี2อย่างก็คือเวลาเรียนต้องห้ามชนกับเวลาสอบต้องห้ามชนนะเวลาสอบก็คือดูได้จากข้างล่างนี้เลยเดี๋ยวพอเรากดแบบอันนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้เว้ยมันทำไมไม่ขึ้นอ่ะต้องกด refresh ก่อนเปล่าวะกด refresh เห็นไหมแล้วก็มาดูนะว่าตารางสอบกลางภาคกับตารางสอบปลายภาคเราเนี่ยตรงกันไหมมันจะขึ้นอันนี้มันจะขึ้นแค่ของปลายภาคก่อนนะเช็คของปลายภาคดูว่าตรงไหม17 18 19 20ไม่ตรงก็คือเราก็สามารถลงวิชาเรียนนี้ได้ ต่อไปแล้วตัวลงอะไรอีกคอร์สอยู่ไหนแล้ววะนี่แพ็กเกจปุ๊บลงอันนี้เสร็จแล้วเราลง minor elective ตัวหนึ่งได้แล้ว ต่อไปเนี่ยข้างล่างนี้เราสามารถลงได้ตัว minor elective ได้ตัวหนึ่งหรือว่า major elective ได้ตัวหนึ่งหรือว่าลงตัว minor ได้ตัว minor คือตัวโทหรือว่าไอตัวนอกคณะที่เราเลือกไปอ่ะเหมือนผมเลือก math com ไงประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครไม่อยากให้มันงงนะ เราอ่ะก็ไปตรงเว็บเมื่อกี้ตรงไอคอร์สตรงแพ็กเกจเมื่อกี้เขาจะมีหมายเหตุมาให้ว่าเราอะลงอะไร เราควรจะลงอะไร แค่มันเป็นคำว่าควรจะนะ เราควรจะลงอะไรบ้างเหมือนกับไอเนี้ยเขาก็บอกว่าเราควรจะลงตัววิชาโท หรือว่าลงตัว minor 2ตัว แล้วก็ลงวิชาเอกเลือกก็คือ3หน่วยกิตก็คือ1ตัวก็คือหน่วยกิตที่เราเลือกไว้ก็คือ วิชาเอกเลือกก็คือที่เราเลือกเมื่อกี้ไอ444อ่ะซึ่งผมจะไม่ลงให้หมดก่อนนะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวต้องคุยกับเพื่อนก่อนว่าจะลงเรียนอะไรบ้างก็คุยกับเพื่อนนะลงให้เหมือนกันจะได้แบบมีเพื่อนเรียนเนาะที่ผมจะมาแนะนำอ่ะก็คืออย่างแรกที่จะแนะนำก็คือ ไม่ใช่แนะนำอ่ะมันเป็นแบบเป็น trick ก็ได้ไอเหมือนที่ผมบอกไว้ตอนแรกก็คือเนี่ยเห็นไหมหน่วยกิตที่เราบังคับอ่ะมันจะมี1 2 3 4 5 6 6ตัวก็คือ6ตัวละ3หน่วยกิตก็คือแค่18หน่วยกิตแต่ว่าจริงๆที่เราลงได้อ่ะมันจะมีทั้งหมด22หน่วยกิตถูกปะก็คือยังไงเราลงเกินได้เหรอเราลงเกินจากที่เขา mark มาได้เหรอก็คือคำตอบก็คือลงเกินได้นะเช่นเหมือนตอนแบบปี4เทอม2เราขี้เกียจเรียนถูกปะเราขี้เกียจเรียนเราสามารถเอาตัว major elective ของปี4เทอม2ไปลงได้เว้ยเพราะมันเป็นแค่ตัว major elective เองก็คือตัวเอกเลือกเองเราสามารถไอ้พวกที่มันไม่ใช่เป็นวิชา fix หรือว่าวิชากรอบสีขาวอะเราสามารถเอามาเลือกลงปีอื่นได้หมดเลยแต่ว่าหน่วยกิตต้องพยายามอย่าให้มันเกินหน่วยกิต22หน่วยกิตนะ เช่นอุ้ยกล้องขยับเช่นตอนปี3เทอม1เนี่ยมันบังคับแค่18แต่ว่าตอนปี4เทอม2เราขี้เกียจเรียนเนี่ยเราก็เอาวิชาของปี4เทอม2สักวิชาหนึ่งอ่ะมาเลือกเรียนในตรงนี้ให้มันเป็น21หน่วยกิตงงไหม จากที่ว่าเราสามารถลง major elective major elective minor ได้แค่3อย่าง แล้วก็เลือกลงเป็น4อย่างไปเลยก็คือ major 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 สัก2ตัว แล้วก็ minor 2ตัว ถูกไหมเมื่อจะมี4กับอันเดิมอีก3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ก็จะรวมเป็น7 7 3 10 7 3 21 21หน่วยกิตไม่เกินประมาณนี้งงไหม ตอนปี3ตอนปี4เทอม2เราก็จะตัดไปได้สักวิชาหนึ่งตอนปี3เทอม2เราก็ตัดไปสักวิชาหนึ่งอะไรเงี้ยวิชาเรียนตอนปี4เราก็จะน้อยลงอะไรประมาณนี้ไม่งงใช่ไหม โอเค ก็จริงๆก็จะมีแค่ประมาณนี้เนาะสำหรับการเลือก ลงวิชาเรียนเนาะแบบสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าเราเลือกลงวิชาเรียนยังไง หรือว่าแบบเราต้องลงอะไรบ้างเนี่ยก็ ดูได้ตามคลิปนี้เลยก็คือมีแพ็กเกจ ก็คือตัว fix ที่เราต้องลง แล้วก็ดูตามเว็บ ไอเว็บ ของคณะได้ว่าเราควรจะลงอะไรบ้างให้มันครบหน่วยกิตในของแต่ละปีเนาะ จะได้ไม่งงกัน ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ยังงงว่าเราเลือกเรียนวิชาอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องลงอะไรบ้างก็ดูได้ตามคลิปนี้เลยทำตามไปพร้อมๆกัน ไปสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย